ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง kankung นะครับผม อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมเซิร์ฟ 512 นะครับผมตอนนี้ ก็คลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำการเปิดนะครับผมเปิด เดี๋ยวขอลดเสียงเพลงนิดนึงนะครับ มาเปิดตัวแดงนะครับผมบอกว่าจากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ คลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะเปิดเมื่อตัวแดงครบ 130 ใบใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีกิจกรรมอยู่ ไปที่กิจกรรมสิ กิจกรรมตรงนี้อยู่นะครับผมครบหมุนเปิด 10 รอบ เปิด 10 20 ครั้งนะครับผมก็คือ 20 ก็คือ 200 ตั๋วนะครับผม 20 คูณ 10 นะครับ คือ 200 ตั๋ว แล้วผมทำการเปิดไปแล้ว 7 นะครับผมก็แปลว่าผมยังเหลืออีก 13 รอบนะครับผมก็คือ 130 นะครับ แต่ทีนี้คือของผมมันเหลืออยู่แค่ 3 ใบ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่า ผมไม่ได้เป็นสายเติมนะครับ ไม่ใช่สายเติมนะ แต่แค่ว่า เติมได้เป็นสายกลางๆนะครับผม คือ กึ่งเติมกับกึ่งไม่เติมนะครับผม เพื่อนๆก็จะเห็นแบงค์ของผมนะครับ ว่าผมมีแบงค์นะฮะ ก็ไปที่ตัวแดง อ้าว อ๋อ ตัวแดงไม่มีใช้แบงค์ซื้อหรอ มีแต่ตัวดำหรอ มา ไม่จริง ไม่จริงนะ นี่ฉันต้องใช้ จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห เจ็บจี๊ดไปเลยปะยะค่ะ โอเค ครบแล้ว 130 ใบ พี่ปิมอย่าเพิ่งขึ้นมาครับ ก็มาดูกันครับผม ทีนี้ตัวดำนะครับผมมันมีตัวเกโลเกโลมานะครับผมร่าง AR นะครับ ผมไม่เอานะครับ เพราะว่าเหมือนผมมองง่ายๆคือผมรอว่าจะเอาราชาทะเลลึกนะครับผมก็คิดว่าจะเอาตัวนั้นนะครับ ถ้าสะสมตัวทันนะ เพราะตอนนี้ตัวดำผมมีอยู่ 101 ใบนะครับผมมาเรามาดูตู้ตัวแดงกันก่อนเลยนะครับผมก็ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับผมตัวที่ผมอยากได้นะครับผมอยากได้กาโร่นะครับผมกาโร่แล้วก็ซอมบี้แมนนะครับผมมีตัวไหนอีกไหมนะอะตอมิกก็ดีนะครับผมก็น่าจะมีแค่3ตัว3หรือ4ตัวนะครับผมก็คือกาโร่ซอมบี้แมนแล้วก็โทเคสึกับวัคซีนแมนร่างนี้นะครับผม ร่าง SSR บวกนะครับผม คือถึงมันจะไม่เขียนบวกแต่ผมจะให้มันบวกไปนะครับ เพราะว่าไอ้บิโกโลมันเขียน SSR เหมือนกันนะครับ มาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้หรือเปล่า มาเปิดกันที่รอบแรกกันก่อนเลย ไปครับ รอบแรกนะครับผม ผมจะให้ไซตามะต่อยนะครับผม เซนเจ้าวูเลต่อยไปเลยย่า พุ่งไปแล้วตุ้มเฮ้ยเมื่อกี้สีทองทองทอง ทองบ้านแกสีม่วง <coughs> ไหนดูซิเราได้ อยากจะเริ่มการแข่งขันแล้ว ใครวะ อ๋อ ตัวนี้ผมยังไม่มีเลย หลินหลิน ผมยังไม่มีเลย โอเค หลินนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะเอาหนูมาทำคลิปนะ น้องหลินหลิน ไปครับ ไปต่อครับผม ใส่ตมาต่ออีกรอบนึง ปื๊ดชุบ ไปแล้ว ปื้ม สีทองมา สีทอง สีทอง โอ้ สีม่วง เอ้ย สองม่วงเลย สองม่วง มีตัวอะไรบ้าง ได้ตัวอะไรบ้าง ไหนดูสิ หากไม่อยากอับอาย จงกลายเป็นฮีโร่ซะ คำพูดคุ้นๆ น่าจะเป็นสเน็กนะครับ นั่นไง ต่อมา อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ระดับ A อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A ใครวะ โอ้สเน็กสองตัวเลย โอ้ย เกลือครับเกลือ รอบนี้เกลือ เกลือไปสองละ คือไอ้รหัสรองผมเนี่ย มันได้ทั้งกาโร่ทั้งซอมบี้แมนเลยนะ รหัสหลักจะไม่ได้อะไรเลยเหรอ ทองมาแล้ว ขอสองตัว สองตัว ทองสองตัว ทองสองเว้ย ใคร เร็วเข้า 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 จะ เร็วเข้า เร็วเข้า จัดการ มันซะ ฉันรู้สึก ดีอะไร สัก รู้สึก ดี สะใจมาก อ๋อ รู้สึกดี สะใจมาก อันที่จริงเมื่อก่อนตัวนี้มันจะเป็นตัวแรมากนะครับผม เพราะมันจะอยู่ในตู้ตัวเหลืองอย่างเดียว ตอนนี้ มันมาอยู่ตู้ตัวแดงแล้วโผล่มาก็เอาก็ได้ เผื่อไว้ปั้นทีมปีศาจ อีกตัวหนึ่งขอซอมบี้แมนได้ไหม ขอซอมบี้แมนได้ไหม ทุกคนกำลังมองดูร่างกายอันแข็งแกร่ง ไม่อยากได้เลยซุปเปอร์ดักชาย มาทำไมฉันไม่อยากได้ วะ เราต่อไป ขอละขอร้องละขอละขอร้องละ ขอร้องละ ข้ามไปเลยแล้วกัน ไม่กล้าลุ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บสีม่วงมาหนึ่งปุ๊บสีทองมาสองอู้นี่กำลังทดลองความ สามารถในระบบ AI อันนี้ผมน่าจะคิด ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับผมมันจะเป็น อะไรนะ ฮีโร่ที่มันเป็นหุ่นยนต์อะ ที่ว่ามี อ๋อไม่ใช่เหรอ อุ้ยไม่คุ้น G4 หรอ เฮ้ยตัวนี้ผมไม่มีก็ดิโอเคอยู่โอเคอยู่ SSR เริ่มมาละมาต่อเลยมาต่อเลยลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อขอซอมบี้แมนขอซอมบี้แมนขอซอมบี้แมนกับกาโร่หรือโทเคนสึก็ได้ขอสักตัว ขอสักตัว มาไหมมาไหมมาไหม เออเออ เหมือนโดนยิงที่หัวใจมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยสะสมมาทั้งเดือนแล้วนะ สะสมมาทั้งเดือนเลยนะเนี่ย ทั้งเดือนกับเสียเงินไม่มาครับผมสงสัยมันอยากให้เราต่อยให้เราได้ลุ้นมากนะครับผม โอเคอยากให้ต่อยใช่ไหมได้เลยไซตามะจัดไปคอยาวๆชาร์จไว้ชาร์จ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  สีแดงสีแดงเอ้ยสีม่วงสีแดงมาจากไหน เอ้ยสีม่วง <laughs> พูดผิดมันมาจริงเลย อะไรฟ้า เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ ก็เดนบอล <coughs> เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มไม่ใช่แล้วเอ้ย เริ่มไม่ใช่แล้ว คือตอนนี้ผมมีคอจักรพรรดิเด็กนะแต่ว่าคือแบบ คือไม่เอาอ่ะไม่เอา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 ขอร้อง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  ซอมบี้แมนเธอโอ้ยม่วงสองตาต่อไปผมเชื่อเลยตาต่อไปผมได้แน่นอน ไม่รู้ ไม่มีฉันอยู่ ก็ไม่ไหวสินะ ฟูบุกิ ไม่ได้อยากได้เลยฟูบุกิ ขอร้องละขอร้องละ ซ่อน ในวันนี้ โอ้ อันนี้ผมก็ยังไม่มีทรงเคสึนะครับผมก็ยังไม่มีแต่ก็เก็บไว้ได้เผื่อไว้ทำร่าง SR นะครับเพราะตอนนี้มันมีกิจกรรมมันอยู่ ไปสีทองเราเนี้ยผมมั่นใจมั่นใจสีทองทองมา ทอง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 เยี่ยมของสองตัวโอ้ยตัวเดียว ซอมบี้แมนก็ได้กาโร่ก็ได้ โทเคสึก็ได้ อะไรเป็นแบบนี้ เอง เป็นแบบนี้เองคือใคร ใคร โอ้ยจักรพรรดิ ร้องไห้ ไม่เป็นไร เอามาอัพได้ เอามาอัพ4 ดาว 5 ดาวได้ โอ้ยอยากจะร้องไห้ <coughs> มาหน่อย มาหน่อยทุกคน มาหน่อย มาหน่อย ขอร้องละ มาเถอะ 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 โอ้ย โอ้ย ตอนนี้แขนสุดแล้วครับผม สุดเลย สุดหนักเลย เป็นใคร ทำไมต้องทำงานล่ะ โอ้ สุดท้ายมันก็ต้องไปหาสมัครงานเหมือนเดิมปะ โอ้โห อาหาร มาแล้ว ใครวะ อ๋อ ยุง มันเด็ก มอนคีโตโก ให้ตายเหอะ เหลือ30แล้ว อุ้ย นี่จะไม่ได้เลยโห ขอหน่อย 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 ไม่รู้ ไม่ต่อยแล้ว ไม่ต่อยแล้ว ขอเลย ขอเลย โอ้ย10 ใบสุดท้าย10 ใบสุดท้ายเอ้ย ไม่ใช่10 ใบ 20 ใบ บุเล่ไป20 ใบของฉัน จงโผล่มา สี โอ้ย สีม่วง โอ้ย ผมไม่มีกระจิใจก็จะเปิดแล้วอ่ะ คือตัวหน้าปั้นมันตอนนี้มัน คือมันมีอยู่ ตอนนี้คือตัวหน้าปั้นมันมีแค่ไม่กี่ตัวไง ไป รอบสุดท้ายแล้ว เป็นยังไง โอ้ my god ไหนดูตัวม่วงสิ ตัวม่วงผมมี10 ใบนะ ผมจะสุ่มดู ในตัวม่วง ขอเลย ขอดีๆเลย เนี่ย โทเกสึอะ โกเกสึอะ ขอโกเกสึได้ป่ะ ไม่ต้องโกเกสึก็ได้ ยุงก็ได้ ขอในเนี้ย เอาง่ายๆ ขอสีทองในเนี้ย อันนึงอ่ะ ขอร้อง อะไร ขอพรในรายการ อัญเชิญ อ๋อ ผมเอาเป็น นี่ละกัน ไป ขอหน่อยเถอะ จะมาไหม ผมปิดตาเลยนะ ผมปิดตาเลยนะ ผมไม่ดูเลยนะ ทุกคนสีอะไรบอกผมด้วย สีอะไรบอกผมด้วย ผมไม่ได้ยินเสียง สีอะไรบอกผมด้วย ทุกคน ทุกคน มันมีสีทองไหมอ่ะ มันมีสีทองไหมอ่ะ เฮ้ย อะไรมันพิมพ์อะไร อะไรอ่ะ ด้วยความยินดี ใคร โอ้ย นักมายากล เหมือนโดนแทงไปที่หัวใจ ไม่ได้อะไรเลยเหรอเนี่ย นี่เราต้องมารอลุ้น อันนี้เองเหรอเนี่ย <laughs> <coughs> โอ้โห เลือกได้ในสามตัวนี้ โอ้ ผมคิดว่ามันจะเลือกได้หลายๆตัวกลายเป็น โอ้ ตายแล้ว ทุกคนครับ คลิปเกลือครับผม โชว์ความเกลือมาอย่างดี ไม่ได้อยากได้อ่ะ คือเราไม่ได้อยากได้อ่ะ มาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจักรพรรดิเด็กก่อน ตอนนี้จักรพรรดิผมนะครับผม จักรพรรดิเด็กผม4ดาว 4ดาว 2ดาวม่วงนะครับผม เดี๋ยวก็อัพเป็น5ดาวเลย แล้วกัน ไม่ถึง ตอนแรกผมกะจะเอาให้ทีละตัว5ดาวนะครับผม ทุกคนเห็นแล้วไหม ว่าโซนิกผมเนี่ย เป็นกรอบทองเหมือนกับจักรพรรดิเด็กแล้วนะ ผมจะต่อไปผมจะปั้น โซนิกนะครับผมให้เป็นสีทอง เอ้ย ให้เป็นสีดาวเหมือนกันนะครับผม ตอนนี้มีสีดาว 4ดาว1ตัว 4ดาว2ตัว แล้วก็จะเป็นที่ผมจะปั้นต่อนะ ถ้าโซนิกเสร็จปั๊บผมจะปั้นกระบองเหล็กต่อ เสร็จแล้วตามด้วยโบรอส อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นทีมเสริมสำรองนะครับผม แต่ G4 โอ้ย คือแบบเกลือ มันเกลือเกินไปอ่ะ ทุกคน เนี่ย คือมันสี่ ได้มา3ตัว ตัวเกลือ เอ้ย 4ตัว อันนี้ผมไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเห็นคนเขาใช้บ่อยมากนะ ความสามารถไว้ทีหลังเดี๋ยวมันจะมีคลิปรีวิวอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวต่อนะผมก็ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาดูและเป็นคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการที่จะเติมหรือในการที่จะเล่นต่อหรือในการที่จะสะสมต่อนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ลาก่อนครับทุกคน พ้นจากความเกลือ